สมรภูมิบ้านร่มเกล้าเป็นกรณีความขัดแย้งระหว่างไทยและลาวบริเวณชายแดน อันเนื่องมาจากข้อพิพาท ในการกำหนดเส้นแบ่งดินแดน ทำให้เกิดการปะทะกัน ระหว่างทหารพรานไทยและลาวหลายครั้ง ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อทหารลาวได้เข้าทำลายรถแทรกเตอร์ ของเอกชนไทยทำให้คนงานเสียชีวิตหนึ่งรายในพื้นที่ ซึ่งลาวอ้างว่าอยู่ในเขตตาแสงของแขวงชัยบุรี พร้อมระบุว่าบ้านร่มเกล้าอยู่เข้าลึกไปในเขตลาว สอง กิโลเมตร ด้านกองทัพภาคที่สามได้ส่งกองกำลังหลักเข้าผลักดันกองกำลังลาวที่เข้ามายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์หลายแห่ง โดยยุทธการบ้านร่มเกล้า ได้เริ่มขึ้นเมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อพลเอกชวลิต ยงใจยุทธ พบทบ ในขณะนั้น ประกาศจะผลักดันกองกำลังต่างชาติที่เข้ามายึดครองพื้นที่ในเขตไทยทุกรูปแบบ ด้วยการใช้กำลังทหาร จึงทำให้เกิดการสู้รบอย่างดุเดือด ทหารไทยได้รุกตอบโต้ยึดที่มั่นต่างๆที่ลาวครองไว้กลับมาได้เป็นส่วนมาก รวมทั้งได้ทำการโอบล้อมบริเวณตีนเนิน หนึ่งสี่สองแปด ไว้ได้แต่ไม่สามารถบุกขึ้นไปถึงยอดเนิน ซึ่งทหารลาวใช้เป็นฐานต่อต้านได้ ไทยต้องเสียเครื่องบินรบแบบ เอฟ ห้า หนึ่งลำ และ โอ วี สิบ อีกหนึ่งลำ พร้อมกับชีวิตทหารอีกนับร้อยนายในการศึกครั้งนี้ หลังการสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือด ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายไกรสร พรหมวิหารนายกรัฐมนตรีลาว ในขณะนั้นได้ส่งสารถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรีไทย ในขณะนั้นเสนอให้หยุดยิง พร้อมตั้งคณะกรรมการพิสูจน์เขตแดนและติดต่อสหประชาชาติ ให้ช่วยเป็นคนกลางไกล่เกลี่ย ซึ่งพลเอกเปรมตอบรับ นำไปสู่การเจรจา และได้ข้อตกลงโดยทั้งสองฝ่าย จะหยุดยิงในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกาและถอยจากแนวปะทะฝ่ายละ สาม กิโลเมตร ประภาสรวมรถ อดีตทหารพรานได้เล่าประสบการณ์ การรบช่วงสมรภูมิบ้านร่มเกล้า ให้นิตยสารสารคดีฟังว่า เราเสียเปรียบเรื่องการสนับสนุนจากปืนใหญ่บอกตรงๆว่ากองทัพภาคที่สาม ยิงไม่แม่นรบไม่เก่งเท่ากองทัพภาคที่สอง ซึ่งรบบ่อยกว่า การส่งกำลังบำรุงของกองทัพภาคที่สามก็แย่มากเสบียงส่วนมากไม่ถึงแนวหน้า มีการคอร์รัปชันทุกอย่าง ตลอดการรบเราต้องกินมาม่า หยวกกล้วยมะเขือยาว ดีหน่อยคือเนื้อทอดกับข้าวเหนียว แน่นอนผมเป็นทหารรับจ้าง โวยวายไม่ได้มากนัก เพราะชีวิตราคาถูก ประภาสกล่าวตัดพ้อ ด้านนาวาอากาศเอกไพโรจน์เป้าประยูร อดีตนักบินโอวีเทนที่ถูกยิงตก และโดนจับเป็นเชลยอยู่ในลาว สิบสอง วัน ก็ได้ให้สัมภาษณ์พับสารคดีเช่นกัน โดยอ้างว่าทางกองทัพอากาศได้บันทึกบทเรียนศึกร่มเกล้า คลาดเคลื่อนเช่นกรณีเครื่องของเขาที่ถูกยิงตกนั้นเป็นเพราะความผิดพลาด จากการวางแผนที่ใช้แผนเดิมซ้ำๆจึงถูกยิงตกไม่ใช่เพราะบินวนรอตามที่กองทัพกล่าว มันเกิดจากความผิดพลาดในการวางแผนที่ใช้แผนเดิม ในวันต่อมาเขาดักรออยู่แล้ว ผมไม่คิดร้องเรียนก็ให้ผิดอย่างนั้น เขาพยายามปกปิดบางอย่าง อาจพยายามปกป้องคนบางคน นาวาอากาศเอกไพโรจน์กล่าว